สวัสดีครับผมเดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาครับอันนี้ ถ่ายเมื่อกี้ไม่ทันนะครับขออภัยเลย ดูครับอันนี้กำลังลวก หมูให้ นี่คือการลวก เกาเหลาหมูครับ กินได้ ครับส่วนอันนี้คือใส่ปลาหมึก แล้วก็ใส่ ร้อน ครับ ว่า โบราณกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เรื่องแบบช่วงส่งท้ายปีต่อต้อนรับปีใหม่นะครับ เราจะพักกระป๋อง เสร็จแล้วครับ หมูหมักก็กำลังสุกแล้วเราลวก
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ไม่ยากครับแล้วท่านลูกค้าอยากสั่งผมก็ สามารถสั่งได้เลยผม ขายนะครับ ก็ไปธุระ ก็จะ ใส่ อยากจะปรุงก็ปรุงครับผม นี่ มาโชว์ให้จัดเลย ถ่ายกล้อง ใส่พริก สอง น้ำส้ม หน่อยก็เผ็ดจัดจ้านครับ บานนี้ ครับ ก็จะคนให้เข้ากัน แต่ถ้าเผ็ดน้อยไปก็ใส่นิดนึง มัน สไตล์แปลกของวีสิงห์ดำนะครับ เราใส่ผักชี แล้วชีไปด้วย เราจะใส่กุ้งแห้ง นะครับไม่ใช่กุ้งแห้ง นี่ครับน่าทานเลย คนให้เข้ากัน เราก็จะชิมครับ ได้ครับหวานหน่อย เค็มนิดนึง ได้ครับโอเค ครับผมก็จะตักข้าวมากินแบบข้าวต้มนะครับ ครับผมจะ ครับ โอเค จะไปกินข้างนอกด้วยกันนะครับ ครับผมนี่ครับกินแล้วครับ ข้าวร้อน ครับ ก่อน กินจุกมาก ครับผม ขอครั้งนี้ครับกับหมูคอกับเกาเหลา รวม มีทั้งเนื้อมีทั้งอะไรครับ ผม ก็ขอทางนั้นคลิปแรกก็อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ก็ท่านมาจาก ทางขวานี้ครับรถนี้จะผ่านไปยังศาลาใครที่มาด้านซ้ายผ่านทางศาลาก็คือ ที่ว่าการอำเภอเก่าครับ ก็ ไปก็ ส่วน อันนี้ด้านขวาอันนี้ด้านซ้ายครับท่านที่มาจาก ถนนซีเลนเลยผ่านนอกยางคริสตจักรครับ นะครับ ดูครับ แล้วก็ ครับแบบติดตามครับเมนูเกาเหลา ครับสั่งได้แนะนำเลยครับ ขอบคุณใจครับขอกินให้ อร่อยครับ ขอบคุณท่านนะครับ ครับ
ครับร้านชื่อ